วิชาชีววิทยาที่เน้นเนี่ยก็คือในเรื่องของคำถามถามเองได้ไม่มาก เราก็จะไปใช้คำถามในนั้นนะก็ใช้ขึ้นโปรเจคเตอร์ที่โรงเรียน แล้วก็แนะนำในเนื้อหาที่เราต้องการได้ง่ายขึ้น ให้เขารู้ก่อนว่าใช้ตรงไหนอย่างไรเนี่ยแล้วเขาก็เข้าไปใช้ในห้องสมุด
The chapter Cell Division, chapter 18. Read the learning outline. ครูเอาสองก่อน
Adult of pufferfish when they attacked by predator, they will swallowing water, make themselves too big. Paragraph you explain about characteristic of pufferfish start from egg to adult.
Is the pufferfish grow or not when they increase in their size?
Is not grow. Is not grow.
Not growth. How do you think about growth? What is the meaning of growth? Cell division and
Differentiation from tissue and organ.
what is growth? A permanent increase in size, weight, and complexity of an organism. Three processes that show the living things have growth: cell division, enlargement of cell, and cell differentiation. Okay, cell division process, mitosis. Okay, please read in your textbook the divisions of one cell to two cells and the number of chromosomes the same or different? The same. ต้องจำให้ได้ว่าตอนแรกอะในนิวเคลียสมันเปลี่ยนแปลงอย่างไร มีทั้งหมดกี่ขั้น แล้วระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์เนี่ยค่ะ เหมือนกันไหม ทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะ
During mitotic cell division, a cell divides and produces two identical cells.
Before mitosis occur, what happened in nucleus, in chromosome? Chromatin, what happened?
Chromatin very long and thin.
Long and thin. When meiotic divisions occur, what happened in the first step?
Change itself to short and thick.
Short and thin by coiling กลายมาเป็นอะไรคะ And become
Chromosome.
chromosome คล้ายปาท่องโก๋ใช่ไหมคล้ายปาท่องโก๋มันจะมีการสร้าง spindle fiber มีขั้วนะ มี nuclear membrane มันหายไปใช่ไหม เสร็จแล้วหลังจากนั้นมันค่อยจะมา line up ใช่ไหม contact เราเกิดอะไรขึ้น What happened when spindle fiber contact?
Separate.
Separate after meiotic spindle fiber contact and then chromosome divide to chromatid. What happened? เอาในเซลล์สัตว์ก่อน ในการแบ่งไซโตพลาซึมออกเป็น 2 โดยการคลอดไซโตพลาซึมแล้ว membrane เนี่ยเขาก็จะมาชนกัน แล้วก็หลุดออกจากกัน แต่ในพืชมีความต่างของ cell wall มันคลอดไม่ได้ มันสร้างมากั้นชึบเป็นกำแพง กั้นไซโตพลาซึมเป็น 2 จาก 1 เซลล์ก็จะเป็น 2 เซลล์ 2 เซลล์ที่มีโครโมโซมที่มีเพียง 1 โครมาติด แต่จำนวนโครโมโซมเท่าเดิมไหม เดี๋ยวเรียนดูนี่นิดหนึ่ง เข้าไปที่ SAS มาที่ Biology เรื่องสุดท้าย ในเรื่องของ ไมโทซิสเนี่ยนะคะ มันจะมี step อยู่ในนี้มันจะมีเขาจะมีคำถามให้ทุก step เลย เพราะฉะนั้นนักเรียนเข้าไปนะคะ นักเรียนไปตอบคำถาม ทุกคำถามใน 5 step ของไมโทซิส นักเรียนเข้าไปที่ Cell Division นะ Welcome to Cell Division Getting start Welcome about topic ก่อน ว่าเรื่องเนี้ยเขาสอนเราเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะพูดเขาจะให้ดูนี่ about cell division ใช่ไหมคะเนี่ยก็เนี่ยรายละเอียด หลังจากนั้นนักเรียนมาที่ lab manual นักเรียนมาที่ data observation ตรงเนี้ย นักเรียนก็เขาบอกว่า หัวข้อเรื่อง mitotic cell cycle นะคะ คราวนี้มันก็จะมีทั้งหมดทุกระยะเลย คราวนี้นักเรียนก็สามารถนำไปเนี่ยไปอธิบาย 25 ข้อ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าครูจะ quiz มีคำถามอะไรที่หนักอกหนักใจบ้าง ตอนเย็นเข้าที่ห้องสมุดได้ ใน 25 ข้อนี่มันประกอบไปด้วย concept 5 step โอเคไหม เนื้อหาของ SAS เนี่ยค่อนข้างที่จะมาก ไม่ได้จัดเป็นหลักสูตรที่ชัดเจนนำมาใช้ร่วมได้แล้วก็เอามาใช้อย่างวิชาชีววิทยาเนี่ยก็จะใช้ บางเรื่องเราใช้ดูรูปภาพ รูปภาพคือจะสวยชัดเจน แล้วก็บางเรื่องก็ดูภาพเคลื่อนไหวแอนิเมชันนะคะ ให้ concept นักเรียนเนี่ยถ้าใช้ใน SAS เนี่ยบางครั้งจะยากเกินไป เพราะศัพท์จะยาก แต่โรงเรียนใช้สื่อโดยรวมๆแล้วเราจะใช้ของทางสิงคโปร์เพราะว่าเป็นภาษาที่ง่ายกว่าค่ะอย่างเรียนสุนทรภู่เนี่ยเป็นนักเรียนอ่อนถึงปานกลาง แต่เราใช้ภาษาอังกฤษ มันก็เลยเหมือนกับว่าพอที่จะนำมาปรับใช้ได้ในบางเรื่องสื่ออื่นเนี่ยจะ ง่ายกว่า เหมาะที่จะเป็นreference เหมาะที่จะเป็นตัวให้นักเรียนเข้าไปค้นคว้าเพิ่มเติม ถ้าเป็นการเข้าไปค้นคว้าเนี่ย ถือว่าดีมาก เพราะว่าเนื้อหาข้างในเยอะเชื่อมโยงกับเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้อง จะมีครบค่ะ มี concept มีคำถาม มีค่ะก็เด็กจะสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง แต่ภาษาก็จะ ยาก ภาษาจะยากไปนิดนึง
หนูคิดว่าเป็นเนื้อหาที่ละเอียดมากเลยค่ะ เพราะว่าทำให้พวกหนูแบบเข้าใจอะไรเยอะๆ แล้วก็เวลาอาจารย์สั่งงานเงี้ยค่ะ เป็นงานที่แบบเจาะลึกมันเนื้อหาเหมือนภาษาไทยเลย แล้วก็บางครั้งก็ละเอียดกว่าภาษาไทยอีกค่ะ เนื้อหาถ้าเทียบกับโรงเรียนที่เขาเรียนเป็นไทยนะเนื้อหาเขาจะต่างกันนิดนึงอะค่ะ
ก็ได้เข้าแล้วนะครับ ประทับใจมากนะครับ เพราะว่าใน SAS มีเนื้อหาที่ตรงกับบทเรียนของเรามากนะครับ มีเนื้อหาย่อยๆ ซึ่งทำให้เราเข้าใจกับเรื่องนั้นได้ดีขึ้นครับทำให้เรารู้กว้างขึ้นครับ มีคำถามแอนิเมชันหรือว่าทำให้เราได้ความรู้เพิ่ม